คลิปนี้นะเราจะมา consult คือมาแนะนำคุณเกี่ยวกับการปลูกกล้วยในที่ลุ่มที่ดอน ถ้าคุณรู้วิธีวันนี้นะว่าจะทำยังไง คุณจะได้ผลผลิตที่มันผิดหูผิดตาไปจากเดิมคุณเลย คือคุณต้องรู้ก่อนว่าที่ลุ่มที่ดอนเนี่ยสภาพพื้นที่พื้นที่นะมันเป็นยังไง อย่างที่ลุ่มเนี่ยมันเป็นที่ที่แบบว่าน้ำค่อนข้างจะท่วมถึง ขุดเป็นร่องเป็นบ่อ สภาพพื้นดินเนี่ยเป็นเป็นดินร่วนซุย มีแร่ธาตุมีสารอาหาร คืออุดมสมบูรณ์อะพูดง่ายๆอะส่วนในที่ราบเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบราบแต่พื้นยกระดับพื้นเท่ากัน ดินมันจะแน่นเหนียวกว่าที่ลุ่ม น้ำเนี่ยไปไม่ถึงหรอกแร่ธาตุสารอาหารเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับในที่ลุ่ม แต่ทีเนี้ยคุณต้องรู้อีกอย่างนะว่าธรรมชาติของกล้วยเลยทุกชนิดเลย กล้วยเป็นพืชที่ค่อนข้างจะชอบน้ำมากๆ ชอบน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นนะเวลาคุณจะเอากล้วยเนี่ยไม่ว่ากล้วยชนิดไหนก็แล้วแต่ไปปลูกในที่ลุ่ม ด้วยแร่ธาตุสารอาหารน้ำดินน้ำอากาศอะไรทุกอย่างเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปหมด ลูกมันจะโตลูกมันจะใหญ่ต้นใหญ่รากใหญ่เง่าใหญ่อวบอย่างเงี้ยกล้วยหอมเนี่ยเป็นกล้วยที่ค่อนข้างจะชอบน้ำมากๆ เพราะฉะนั้นเวลามันไปอยู่ที่ลุ่มเนี่ยลูกมันจะใหญ่จะโตจะอวบอุดมสมบูรณ์ เหมือนกันกล้วยไข่ก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเอากล้วยหอมกล้วยไข่เนี่ยไปปลูกบนที่ดอน มันก็จะเป็นสภาพอีกแบบหนึ่งคือมันก็จะได้ธรรมชาติของมันนะปกติของกล้วยหอมกล้วยไข่อะอ่ะครูก็มีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะ อย่างกล้วยหักมุกเนี่ย อันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนเลยกล้วยหักมุกเนี่ย ถ้าเราเอามาปลูกบนที่ลุ่ม คุณเห็นไหมมันจะได้สีเขียวอวบอิ่มแบบนี้เลย แต่เวลาเราเอาหักมุกเนี่ยไปปลูกบนที่ดอน พื้นดินสภาพดินอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นสีนวลๆตามธรรมชาติของมันที่มันควรจะเป็น อย่างกล้วยบางชนิดอย่างเงี้ย อย่างกล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้าคุณเอาน้ำว้าเนี่ยมาปลูกในที่ลุ่ม ด้วยธรรมชาติน้ำว้ามันเป็นเง่าที่ค่อนข้างจะลงลึกไปใต้ดิน กล้วยที่ค่อนข้างจะแข็งแรง เวลาคุณเอาปลูกในที่ลุ่มเนี่ยมันจะไม่ค่อยยึดกับดินเท่าไหร่ดินมันร่วนซุยไง แต่เมื่อไหร่คุณเอาน้ำว้าเนี่ยไปปลูกบนที่ดอน ดินมันแน่นกว่า เพราะฉะนั้นเออมันจะยึดกล้วยน้ำว้าเนี่ยได้แน่นกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามักจะเอาน้ำว้าเนี่ยไปปลูกบนที่ดอนกัน ฉะนั้นนะมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะมีที่ลุ่มที่ดอน คุณมีที่แบบไหนคุณก็ปลูกกล้วยได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าคุณมีเคล็ดลับมีเทคนิคมีวิธีการในการดูแลบำรุงรักษามันยังไงคุณก็ได้ผลผลิตที่ดีอย่างแน่นอน คุณจำไว้นะ ความสำเร็จทุกความสำเร็จมันมีเคล็ดลับอยู่ค่ะ เช่นเดียวกันวันนี้เกษตรมนตรีมาถึงตรงจุดนี้ได้ ก็เพราะว่าเรามีเคล็ดลับในการปลูกกล้วย เราถึงประสบความสำเร็จมาถึงได้จนถึงทุกวันนี้ คุณก็ทำได้ค่ะ อวยพรทุกคนนะ เกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดินฝากไว้ค่ะ
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ อีกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ อีกแล้ว